กลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับการที่เราจะพาทัวร์ดันกันนะครับ แต่วันนี้เราเตรียม 145 มาทั้งหมด 200 รอบ ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะลงเนี่ยมันจะนานหรือเปล่าหรือว่าจะ 24 ชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เราจะลง 24 ชั่วโมงดีหรือเอาเป็น 24 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ 11 โมง 11 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 145 นะครับผมทั้งหมด 200 รอบหรือ 24 ชั่วโมงเนี่ยมันจะได้กี่รอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะเอาเป็น 24 ชั่วโมงแล้วกันนะครับว่าเราจะได้กำไรตอน 1 วันเนี่ยประมาณเท่าไหร่สำหรับดัน 145 หุ่นยนต์เองครับผมของที่น่าสนใจดันนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ชัวร์เท่าไหร่แต่หินนะ drop ดีนะครับสำหรับดันเนี้ยผมว่าหินนะ drop ดีเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้อะไรกันมาบ้างสำหรับดัน 145 หุ่นยนต์นั่นเองครับแล้วเราก็ลุยกันเลยครับผม
เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ
ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
มาแล้วจบกันไปแล้วครับผมสำหรับ 1 วันดัน145 โอ้เสียงเป็นอะไรเนี่ย <coughs> วันลงคอครับมาครบแล้วนะครับทั้งหมด 24 ชั่วโมง เราลงได้มา 154 รอบได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะไปดูกันเลย ไปลุย 154 รอบปั๊บปั๊บได้ rune damage reduction นะครับผม อันเดียว ใช่ และหิน 477 เมตร แต่เราไม่รู้ว่ามันได้เท่าไหร่เดี๋ยวดู rune damage reduction ที่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่380 โอ้โห ราคาโอเค เดี๋ยวเราไปดูสรุปรวมตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับว่าเราได้กำไรหรือว่าขาดทุนเท่าไหร่ แล้วก็ค่าดงค่าดันเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วมันจะคุ้มกันหรือเปล่าครับผมสำหรับ 145 ครับผมไปและนี่นะครับเมื่อกี้ลืมไปนะครับเดี๋ยวเราพามาดูเศษซากอารยธรรมของ 120 ที่เราลงไปคลิปที่แล้วนะครับหินเนี่ยมันก็ยังขายได้อยู่นะครับประดงประดับเห็นไหมมันก็ยังขายได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ขายแบบขายหมดนะมันยังขายได้เรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมแต่เราคิดอันละประมาณ10เองนะแล้วก็จะมีแบบใบองใบออฟเนี่ยก็ยังพอที่แบบขายได้เนี่ย420นะครับยังพอขายได้บ้างอันนี้38อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือแบบที่เราลง120แล้วเราก็ไม่รู้ว่าราคาอะไรเราก็ใส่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 เลยอย่างเดียวนะครับผมประมาณนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับถือว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนคำนวณของ145หุ่นยนต์กันเลยดีกว่าครับผมไปแล้วเราก็สรุปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่กับดัน145หุ่นยนต์นั่นเองครับไปดูกันเลยนี่ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับดัน145หุ่นยนต์นะครับผมหินออฟฟ้าเนี่ยเราได้108 เม็ดนะครับออฟขาว236 เม็ดนะครับหินแดง152 เม็ดหินบวกขาวเนี่ยจะได้477 เม็ดนะครับประดับเนี่ยเราได้ทั้งหมด10 ชิ้นนะเราตีไปชิ้นละ10นะครับผมถ้าจ้างได้4ใบนะครับผมตกประมาณใบละ12นั่นเองนะครับ rune damage reduction 1อันนะครับแล้วก็ใบออฟเนี่ยเราได้มาประมาณขายรวมๆเนี่ย400นะครับด้วยความที่ใบ crit damage ใบละ100กว่าเลยนะครับเราได้มา2ใบนะครับผมแล้วก็ใบออฟอย่างอื่นตีกลมๆ400แต่จริงๆอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่ก็ตีไว้แค่ประมาณ400นั่นเองนะครับรายได้นะครับผมหักภาษีแล้วเนี่ยเราจะเหลืออยู่ประมาณ 12,425 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบดันนะครับใบดันเนี่ยหินแดงตอนนี้จะคุ้มสุดนะครับผมเพราะว่า1เม็ดเราจะได้ 200,000นะครับหินขาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้มถ้าหินแดงเนี่ยตกเฉลี่ยนะครับ1 gem จะอยู่ประมาณ 20,000 ฟอ20,000 LZ แต่ถ้าสมมติเป็นหินขาวเนี่ยตีเป็น1 Force Gem นะจะเท่ากับประมาณ 16,666 ALZ มันไม่ค่อยคุ้มนะครับใช้หินแดงคุ้มกว่าค่าดันนะครับผมต่อรอบเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ66 Force Gem นะครับด้วยความที่ใช้1ล้าน ALZ นะครับผมแล้วก็ใช้ Machinery Head นะครับทั้งหมด1อันนั่นเองตกประมาณ66 Force Gem 154 รอบเนี่ยต้นทุนเราอยู่ประมาณ 1,164 Force Gem นั่นเองนะครับเงินตอนจบเนี่ยเราได้มา10ล้านกว่าก็คือเราเศษที่เราได้มาจากการที่ย่อยของนะครับเอาไปขายด้วยนะครับเราจะได้ประมาณ10ล้านกว่าๆนะครับผมตีเป็น Force Gem เนี่ยจะอยู่ประมาณ539สรุปแล้ว24ชั่วโมงนะครับเราได้กำไรมาทั้งหมด 2,800 Force Gem ต่อ1วันนั่นเองต่อเบอร์ ผมก็ใช้คำว่าตัวผมมันค่อนข้างที่จะไม่ได้โหดนะครับมัน650,000แล้วแถมมันเป็นฟอสชิลอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะจบช้านะครับจริงๆผมอยากเอาตัวหลักนะครับเดี๋ยววันไหนลองเอาตัวหลักมันดูไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวหลักเนี่ยแม่งจะได้วันหนึ่งเท่าไหร่สำหรับไอ้24ชั่วโมงไอ้ดันพวกนี้นะครับแต่ปกติไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าตัวหลักมันมีธุระเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นดันแจเอยนะครับหรือว่าจะเป็นงู hard อะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ทำนะครับหรือว่าที่ใครอยากเห็นแบบเอาตัวหลักมาทำเลยเลขล้านกว่ามาลงดันพวกนี้แล้วแบบลุยแบบ damage แรงๆเวอร์ๆยิงแบบจบเร็วๆเดี๋ยวเราจะได้กำไรเท่าไหร่ใครอยากรู้พิมพ์ไว้ได้นะครับผมงั้นประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากให้ผมทำดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงวันนี้ผมไปละกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมและได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ